ใส่เบิ่งนะ
โอ้ย ให้กระมดเอก
<laughs> บ่เอก
โคตรเท่เลยอ่ะ
เท่มาก
ของแท้เลยอ่ะตัวเนี้ยโคตรเฟียวเลยอ่ะ
ลูกเคยสิซื้อให้ค่ะ ลูกเคยว่าเอาเลยแม่เอาเลยแม่ว่าสิซื้อให้ค่ะ
ละมาลูกเคยละบาเด้อนี่
ลูกเคยสิซื้อให้ค่ะ
เอาเขา
บอกป้านนี่แหละอุ้ย
โอ้ยโอ
สมทบ้
ยสมทบทุนโอ้ขอให้ลูกสายตาดีๆนะลูก
ทุนให้ กับ
เอ้ยหูจักหยองใส่ด้วยดิ
สมทบทุนไปอีก1,000ครับดูดิว่าแกจะได้อะไรอีก
ให้แต่แม่นั่นบอกเมียบ่ให้บอกนี่
ใส่เทียบ <laughs> ปอ
มันกระบักซุ่มย่างเขาแล้ว
เฮ้ยสวยได
เฮ้ยสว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 ย
สวยวันนี้เราจะมาแปลงโฉมคุณแม่ด้วยงบ 1,000 บาทค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะทุกคนไปมาดูว่าแม่จะเป็นยังไง
ลูกสิซื้อให้สุดอย่างน้อมาดิ
มั่นใจในลูกบอมั่นใจบอ
ให้มั่นใจปันใดค่ะ
ล่าสุดก็แม่เจ้าสิเลือกเองอยู่บ่
บ้านนี้เลือกเอง
เอาจังไดล่ะดาวแม่สิเลือกเอง
บอค่ะบอมีทางค่ะลูกสิเปลี่ยนโสมให้ค่ะ อยากได้แบบใดบอกมาเบิร์สิจานให้
อยากได้ยีนยืดค่ะ
ยินยืด
ยืดยืด บันเทิงแน่นอนครับวันนี้ดาวจะแปลงโฉมให้แม่ตัวเอง งบ 1,000 บาทเดี๋ยวมาดูนะ
พ่อบะเนาะ
อุ้ยดาวกระโปรงชมพูเลยวะ
เฮ้ย
นี่ไงตรงสอบก็น่ารัก
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ย
อันนี้ก็กระโปรงกางเกงเหมือนกัน
นี่
เฮ้ย
สีไหนคะเขียว
ไม่ค่ะลูกเลือกให้แล้วค่ะ เอกฉันท์อยู่ที่ลูก
แม่
กระโปรงนี้ตัวเท่าไหร่คะ
โอ้มีสีเหลืองเลยเหรอ
390ค่ะมีไซส์คุณพี่เขาเลย
ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยค่ะ
ลุง
เฮ้ย
นี่เด็
อ๋อเรามักยีนบ่เออเห็นว่าเรามักยีนอยู่
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย 3
ตัวเท่าไหร่ครับแม่
ที่ร้านขายแค่39
เอาตัวหนึ่งค่ะให้เลือกตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้แหละเนาะ
เอาตัวนี้ค่ะเอา
ได้มาแล้วครับ1ตัว
ไปไหนต้องบอกคุณพี่นะ
ใช่ต้องเรียกคุณพี่นะคะใส่แล้วต้องเรียกคุณพี่
แม่จะสุดเจ้า
คือยากแห้งค่ะ
ทุกคนแม่ไม่เคยใส่กระโปรงยีนเลยนะอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่แม่จะใส่กระโปรงยีน
เดี๋ยวมารอลุ้นเลย
มาดูว่าจะเป็นยังไงปกติแกจะใส่ผ้าถุงแล้วก็แบบ
ให้แม่ลองเทียบไปเบิ่งได้เป็นอย่างตัวนี้
แม่ลองเทียบเบิง
แม่ลองเทียบเบิ่ง
บอกเลยเลือกลูกเลือกให้นี่บ่ผิดหวังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จัดมาแล้วนะคะกระโปรงตัวแรก390 บาทค่ะ นี่390 บาทค่ะตัวแรกไปแล้ว
เออ
ยังเหลืองบอีกอยู่นะคะยังเหลืออยู่
เหลือเท่าไหร่
พันเหลือเยอะ
600จ้า
เอาแม่เหลือ600เอาเหลือ600เนี่ยอันนี้คือบรรยากาศในตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
อุ้ยเหลือตั้ง 600 พุ่นลุง
เดี๋ยวดูเสื้อผ้าเต็มเลยดาว ว้าดาวตัวนี้
แล้วลงได้บ่
ให้แม่หรือให้ตัว ตัวนี้ก็งามเลย
สวยบ่เอว38ใส่ได้ไหมพี่
อ๋อนั่นไง
ตัวเท่าไหร่คะ ตัวละ300สีนี่หรือสีนี่ลุงมันสิเป็นจังไดเนาะแม่ฉันใส่ไปเนาะ
โอ้ยใส่บ่ได้แล้ว
เอาสีนี้นะคะพี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้เท่าไหร่นะดาว
300
ชุดนี้300
เหลืออีก300จะไปซื้อเสื้อ เราได้กางเกงไป2ตัวแล้ว
เดี๋ยวมาดู
เฮ้ย อันนี้แม่ใส่ได้ไหม
เอาตัวนี้เลยบ่
ตัวนี้ก็มี เจ้ายักกินหลายคอยบอกแล้ว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ใส่เจ้าเทียบให้เบิ่งแหน่เขาอยากเห็น
ตัวที่สองของคุณแม่นะคะ ตัวที่สองของคุณแม่ นี่
ใส่เทียบเบิ่ง <laughs> ปอ
มันกระบักซุ่มย่างมาแล้ว
เฮ้ยสวยได
เฮ้ยสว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 ย
สวย
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
อันนี้เราบ่ทันได้คลอด
<laughs>
<laughs> เราต้องลูกว่าเบิร์ดเราออกลูกว่าเบิร์ดตัวนี้300ค่ะเหลือเงินเท่าใดเหลือเงินอยู่310 บาทค่ะไปซื้อเสื้อ
เอา ไปร้านใดมาดิได้สองโต๊ะแล้วเอาย่างย่างเราทั่วๆไปครับไปต่อเลยของเยอะมากเลยนะเสื้อผงเสื้อผ้าเต็มเลย
โอ้ เอาถือตีหลักของเจ้า
<laughs> ไปแม่
รองเท้าไว้
เออรองเท้าว่าท่านใดเล่าเลย
มันสิเบิร์ดเนี่ย
เอาแล้วเริ่มเศร้าเสียงแม่แล้ว
สุดแบบใด อยากได้สุดแบบใด
ใส่มันอยากได้ตัวนี้ป่ะ
เออ
ตัว200ไม่แพงไหนขอดูหน่อยอ๋อนี่250
250งามบ่
งาม
มักบ่
ใส่เบิ่งเบิ่ง
มักบ่
ว้าว
ระหว่างสีขาวกับสีชมพูเอาสีหยัง
สีชมพู
เอาสีขาวดีกว่าสีขาวสวย
<laughs> ถามเป็นอย่างก็
ตามเห็นยังกระสัน
พี่ว่าสีไหนเหมาะกับ
ถ้าเป็นกระโปรงน้ำเงินเอาเป็นขาวก็ได้นะคะ ยังไงก็รอด
อ่า
โอเคงั้นขาวเชื่อพี่เขาแต่บ่เชื่อแม่
<laughs>
ไม่เชื่อแม่เลย
โดนไปอีกหนึ่งตัว
250 อุ้ย เหลืออยู่50อุ้ยเหลืออยู่60 บาท
ขอบคุณครับ
250 บาท
นี่ <laughs> ได้มาจากยางแล้วไหมให้เบิ่งได้
ขอบคุณค่ะ
ได้มาสองถุงไม่รู้กี่อย่างสามถุง
3 ถุง
เออคุ้มนะเนาะ 1,000เนาะ
เฮ้ย
เงินเหลือ50 บาท
ไปเบิ่งแว่นให้เราไหม
เออไปเบิ่งแว่น
<laughs>
ขาดแว่นขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขาดแว่นขาดแว่น
แม่ข่อยว่าสีนี่ได้งามนี่
ที่นั่นแม่
เอาลองใส่เบิ่ง
แดดร้อนๆ
ใส่เบิ่งแน่
โอ้ย ให้กระมดเอก
<laughs> บ่ได้ เฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยเท่
ยังกระมดเอกเลย
พี่เท่าไหร่เนี่ย
เฟี้ยว
390
390 บาท
390โคตรเท่เลยอ่ะ
<laughs> ดีมาก
ของแท้เลยอ่ะตัวเนี้ยโคตรเท่เลย
ฝรั่งค่ะครับ
โคตรเฟียวเลยอ่ะ
มักตัวนี้บ่
มักตัวนี้บ่
มันกองแสง
เบิ่งเงินเหลือจักบาท
เงินบ่พอได้แม่อันนี้เท่าใด
59ว่าฉัน
เก้ามีเงินอยู่หา19
เก้า
บาท อีก500หาอยู่
ใส่ ใส่เบิ่งเบิ่ง
ลูกเคยสิซื้อให้ค่ะ ลูกเคยว่าเอาเลยแม่เอาเลยแม่ว่าสิซื้อให้ค่ะ
ละมาลูกเคยละบาทเด้อนี่
ลูกเคยสิซื้อให้ค่ะ
แม่นบ่
แม่นอยู่บ่
เขาบอกตอนไหน
เขาเบาวังนึงนี่
เอาเขาส
บอกปานนี่แหละอุ้ย
โอ้ยโอ
มทบ้
ยสมทบทุนโอ้ขอให้ลูกสายตาดีๆนะลูก
ทุนให้ กับ
เอ้ยหูจักหยองใส่ด้วยดิ
สมทบทุนไปอีก1,000ครับดูดิว่าแกจะได้อะไรอีก
ให้แต่แม่นั่นบอกเมียบ่ให้บอก
เดี๋ยวบอกพี่เขาจ่ายเงินหน่อยให้ชื่ออะไรล่ะ
ซื้อปุ๊บใส่ปั๊บ
โอ
นี่
้
สวยไหมคะ
ขนาดย่างตลาดปากกันงามนะคะปากบรรลุเลยค่ะย่างตลาดเพราะใส่ยางคะ
เดินตลาดลิปฟินเวอร์ค่ะ
เอ้ยดาก็ใช้ลิปฟินเวอร์นะคะเดินตลาดปากก็สวย
สวยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
สั่งจังใดสั่งจังใด
มีทั้งหมด7สีนะคะมีทั้งหมด
มีทั้งหมด
ลิปเนื้อบางเบาค่ะทาปุ๊บสวยปั๊บกันน้ำด้วยนะคะนี่ถ้ามีน้ำบางนี้ก็สิโดดในเบิ้ง
ตอน 600
<laughs> เสียใจเปิ้ลบ่มีน้ำใครสนใจนะคะวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เลยจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยเงินเหลือตัวนี้
เงื่อนเหลือ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับใส่ได้ยังมา
นี่ได้แวนอันเก่าบ่ใส่ค่ะ
อันเก้าทิ้งค่ะ
ได้ไหมล่ะลืมเก่า
เอาสรุปเงินเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
อันเก้าเอาทิ้งค่ะ
เงินเหลือเท่าใด
ใส่มานับร่วมกันเบิ้งกับของเก่าน้ำ
ของเก่านำ
ของเก่าอีก60 บาทเป็นเท่าไหร่อ่ะ410บวกกับอีก60เป็น
60 470 บาท
470โอ้
470อู้เด็กสมทบทุนตั้ง1,000
แล้วหนูจะเอาไหมลูก
นี่ลูกซื้อให้ลูกอีกนะ
ไปครับไปต่อเลยล่าสุดเงินไม่พอครับผมสมทบทุนไปให้อีก 1,000 บาท
ได้เงินจากลูกเขยมาอีก 1,000 บาทค่ะ
ใส่แม่หานะเบิ้งเบิ้ง นี่ครับมาโดนรองเท้าอีก
ตัวนี้สวยนะ
อันนี้100 เดียวเหรอเนี่ย
ใช่อันนี้100 เดียวส่วนข้างบน180
เฮ้ยไม่แพงนะเฮ้ยพ่อเงินเยอะกันสัตว์
พอเงินอยู่
ได้รองเท้าอยู่แม่
ได้รองเท้าได้ทั้งแวนทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้า
เอานี่จะมาลองใส่มันลองนางใส่แบบนี้เลยพอดีป่ะ
พอดีเป๊ะ
เฮ้ย
สวย
สวย
เท่าไหร่นะพี่อันนี้
150ค่ะ
150โอเค
150มันเหลืออีกตัวนี่
<laughs>
เอาคู่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
หมอมวนหน้านี่
<laughs> ได้จักสุดแล้วมื้อนี้
เขารู้ว่าลูกรู้จักอยู่ไงลูก
ได้จักสุดละได้ยังแน่มือนี่
ได้เสื้อได้กระโปรง ได้แว่นตา
<laughs> พี่ได้เกิดมาอีก
ได้เกิบค่ะได้รองเท้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับได้รองเท้ามาแล้วเอาแม่
ได้รองเท้ามาแล้วจัดเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะทุกคน
ได้เยอะมากค่ะได้
1,000 แรกหมดไปแล้วค่ะได้จากลูกเขยมาอีก 1,000 บาทนะคะ เลยลูกเขยเห็นเงินอีก1,000ค่ะ
เพราะว่า
เป็นเท่าไหร่แล้วงบตอนนี้
ตอนนี้ 2,000 แล้วค่ะงบแม่ในการเดินตลาดทุกคนเฮาเห็นสอย
เอาใช่แม่บ่
ซื้อให้แม่แม่อยากใส่สอยแม่มักไข่มุกตัว
ต่อประมาณ
ใส่ลองมือลองมือ
โอ้ไม่อายคน
อุ้ยอันนี้สวยเหมาะแม่ ได้อยู่380ทุกคนว่าเหมาะกับแม่ไหมเหมาะไหมคอมเมนต์หน่อยถ้าเหมาะกด1มาค่ะ
กล้าใส่บ่ล่ะ บ่กล้าใส่ เอาอันใดดี
ใส่ไปเที่ยวนะแม่
ให้ดาวเรืองให้เลยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็สวย
อันใดดีลง1
เนี่ย
2
เข้ามาอันนี้หน่อย มันดูเรียบๆดีแกน่าจะกล้าใส่อยู่อันนี้เท่าไหร่
น่ารัก
ราคาข้างหลังเลยครับ
180 โอเค
280 โอ้เด็กใส่ซอยละนี
เออ่ดีได้สอยให้แม่แล้วขอบคุณครับ
280เหลืออยู่20 บาท ให้เรากินน้ำ
โอ้ได้สอยมาเลยเอาแม่
ครบพอดีอุ้ยกระตุ่มหูเด้ลุงอันนี้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษลูกจะซื้อให้นะคะ ลูกจะซื้อให้
ไหนไหนไหนขอลองเทียบบ้าง
คู่นี้ 350 บาท
โอ้เอา
สวยปะ อันนี้ลูกซื้อให้นะ
มันใหญ่ไปบ่
แบบนี้แหละสวยแม่
ล็อกรถแล้วใช่ไหม
แม่ต้องใส่แบบนี้
เรา บ่เคยใส่ซื้อดอกเราบ่เคยใส่ซื้อ
นี่ สวย เอาตัวนี้แหละค่ะ ของขวัญจากลูกนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับงบนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณลูก
กลับบ้านต้องเอาคืนนะต้องคืนลูก500นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ป้าเต็มไม้เต็มมือเลยวันนี้
ว้า
วันนี้จัดเต็มค่ะลูกจัดเต็มไม่ใช่แม่จัดเต็มนะคะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อใส่ออกมาจะเป็นไง
เออแสดงว่าจะเป็นยังไง
ได้ครบเลยมาดิ
ครบแล้วค่ะ เมื่อเบิร์ดเงินหลายแล้ว ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะ แปลงโฉมแล้วคุณแม่จะเป็นยังไง แม่ได้แล้วหรอบ้า
เอาแม่ เปิดโต๊ะเปิดโต๊ะ
อุ้ย สวยไหม ทุกคนว่าผ่านไหมกดหนึ่งมาค่ะ ถ้าว่าสวย
สวยไหมคะ
มากบอ
มากค่ะ
อุ้ย ก็ใส่สูทแบบนี้ อุ้ยแปลงโฉมแบบนี้ใครว่าผ่าน กดหนึ่งมาค่ะ สวยบอ นี่ เคยแต่งแบบนี้บอ
บ่เคยในชีวิตเป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
สาวเธอพาแม่เธอไม่เห็น
เขาว่าแต่เรามาสมัครงานลุง บริษัทเปิดรับสมัครงานว่ะลุงพนักงานคนใหม่ค่ะ
ใครว่าผ่านผมหนึ่งให้หน่อย
เดินซ่อบังเดินซ่อบัง นี่ มีอย่างแน่มีอย่างแน่
มีเสื้อ
มี
มีแว่น
มีต่างหู
มีต่างหู มีกระโปรงค่ะ
มีสร้อย
มีสร้อยค่ะ
มีรองเท้า
มีรองเท้าค่ะ
อีอีเนี่ยอีอี
อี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 
เอ้ยตัวนี้ก็งามไหน
สวยอยู่ ไผ่หันบังดีดี อันนี้ของมาท่านของ มาท่านได้ขี่บอก สวยไหมตัวนี้ผ่านไหม ทุกคนว่ากระโปรงยีนหรือกระโปรงนี้สวยกระโปรงยีนกดหนึ่งตัวนี้กดสอง
เฮ้ย นี
ตัวนี้ก็ส่วยเด้
<laughs>
อีกลุคหนึ่งค่ะอีกลุคหนึ่งงามเลิศจ้า